สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พระเอกเจมส์จิรายุ และนางเอกแอนทองประสม เป็นคู่พระนางที่แสดงเข้าคู่กันได้ลงตัว ได้ใจแฟนๆจริงๆค่ะ กับการแสดงที่ถ่ายทอดอารมณ์ความสัมพันธ์ของพี่กะรัตกับไอ ในละครเรื่องกะรัตรัก และก่อนจะลาจอกันในคืนวันศุกร์นี้ พี่แอนก็ขอควงหนุ่มเจมส์มาตอบคำถามคาใจที่ว่าหนุ่มเจมส์ประทะกับพี่แอนได้ทุกฉากยกเว้นฉากสวีทเป็นเพราะอะไรเราไปดูทั้งคู่เคลียร์ใจกันแบบสุดฮากันเลยค่ะ เป็นบทบาทที่คู่พระนางพระเอกเจมส์จิรายุและนางเอกแอนทองประสมติดใจกันสุดๆบอกเลย เพราะขนาดจะถึงตอนอวสานอยู่แล้ว แต่ทั้งคู่ยังอินกับขั้นตอนการตกหลุมรักของกันและกัน โดยหนุ่มเจมส์ไม่ได้ฝากแค่ให้ติดตามตอนจบของละครกะรัตรัก แต่ยังประทับใจกับความสัมพันธ์ในแต่ละตอนที่ผ่านมา เรียกว่าการที่ไอสามารถพิชิตหัวใจพี่กะรัตสาวเก่งระดับตัวแม่ในเรื่องได้ ถือเป็นความสำเร็จชิ้นโบแดงด้านความรัก ขณะที่พี่แอนก็ไม่เคยเจอประสบการณ์แบบนี้มาก่อน เลยโดนใจมากเป็นพิเศษจริงๆค่ะ
ความสนุกมันอยู่ที่ว่าระหว่างการจีบนี่แหละคือมันแปลกตรงที่ว่าคืออย่างตัวไอเนี่ยก็เป็นเด็กที่ไม่ได้กลัว แล้วก็สามารถเข้าท้าชนในการจีบได้แบบทุกสถานการณ์ แล้วก็สามารถหยอดได้ทั้งที่เขาก็บางทีก็รับบ้างไม่รับบ้าง
ก็แปลกดีชอบมาแบบ อย่างมีอย่างนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ยจีบแบบตรงๆเลยก็เป็นจริตใหม่ที่ผ่านมาเราจะเจอละครแบบว่า
ใช่ละครแบบต้องตบแล้วก็โกรธแล้วก็จูบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ต้องตก ต้องโกรธต้องอะไรกันก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยมีคอนฟ
ทะเลาะกันก่อน
lict อะไรกันก่อนทะเลาะกันก่อน
และบอกเลยว่างานนี้ไม่ใช่แค่พี่กะรัตที่โดนนายไอ่คว้าหัวใจไปในจอ เพราะนอกจอพี่แอนก็ยังประทับใจหนุ่มเจมส์ขอชมรัวๆกับการร่วมงานกันครั้งแรกในละครเรื่องนี้ พร้อมขอเผาให้ชาวสีสันบันเทิงรู้เรื่องลึกว่าได้ค้นพบความแตกต่างระหว่างเจมส์จิรายุกับนายไอ่ในจอ นั่นคือนายไอ่สายบุกแต่เจมส์สายถอย โดยเฉพาะฉากเลิฟซีนนี้ล่ะค่ะ
คือเขาความใสเขามีมาทุกวันอยู่แล้วในกองอะค่ะพลังงานความน่ารักความร่าเริงของเขาก็มีมาตลอดหุ่นแซ่บๆของเขาที่เขาซ่อนๆไว้อยู่เนี่ยก็มีโชว์มาให้ดูอะไรเงี้ยมีจะปวดหัวกับนางก็จังหวะที่นางแบบไม่กล้าไปต่อกับเรามากกว่าอยากเล่นนอกบทอะไรเงี้ยแล้วนางจะเป็นแนวพอแล้วนะเจมแบบเหมือนว่าเฮ้ยเล่นอะไรอ่ะแล้ว inner ส่งมาเฮ้ยพอแล้วเฮ้ยพี่เราอยากจะเล่นต่อเพราะว่าเราได้อะไรน่ารักน่ารักของเขาที่มันหลุดออกจากกรอบที่บทมีโดยเฉพาะฉาก love scene เวลาเขาไปกอดนางมันจะดันออกไม่เดี๋ยวเนี่ยเป็นคนอย่างเงี้ยเอาหมดอารมณ์ไหมล่ะอ่ะพูดมาแก้ตัวมา
ศาลที่เคารพครับผมขอแก้ตัวนิดนึงครับเกรงใจไงผมไม่กล้าเล่นกับพี่แอนถ้าเกิดไปดูทุกเรื่องนะผมก็เข้าถึงเนื้อถึงตัวแบบเฮฮาแต่พอพี่แอนนะผมก็เกรงใจไงไม่กล้าบอกว่าเป็นบุญมากๆที่ได้มีโอกาสเล่นกับพี่แอน